สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel หนึ่งศูนย์หนึ่ง Station ครับ คลิปนี้เราจะมากู้คืนบัญชี Facebook ที่เราไม่สามารถเข้าใช้งานได้ครับ ที่ Facebook เมื่อเราออกจากระบบ ระบบจะพาเรามาที่หน้าบัญชี Facebook ของเราครับ ที่หน้านี้เมื่อเราคลิกเลือกบัญชี ปกติเราก็จะสามารถเข้าสู่บัญชี Facebook ของเราได้เลยครับ แต่บางครั้งเมื่อเราคลิกเลือกบัญชีแล้ว ระบบจะให้เรากรอกรหัสผ่านครับ ให้เรากรอกรหัสผ่านลงไปครับ เมื่อกรอกรหัสผ่านแล้วคลิกเข้าสู่ระบบ ปกติ เราก็จะเข้าสู่บัญชี Facebook ของเราได้เลยครับ แต่ถ้าบัญชีมีปัญหา ระบบจะให้เรายืนยันตัวตนก่อนครับ ที่หน้านี้ให้คลิกที่เริ่มต้นใช้งานครับ คลิกหนึ่งครั้งที่เริ่มต้นใช้งานครับ ตรงนี้ระบบจะตรวจสอบที่อยู่อีเมล หมายเลขโทรศัพท์ ชื่อบัญชี วันเดือนปีเกิด เพื่อนและผู้ติดตาม เพื่อระบุความเป็นตัวตนของเราครับ คลิกหนึ่งครั้งที่ดำเนินการต่อครับ ที่หน้านี้ถ้ามีผู้ที่ไม่ใช่เพื่อนหรือผู้ติดตามใน Facebook เราสามารถลบได้เลยครับ เสร็จแล้วเลื่อนขึ้นคลิกที่ดำเนินการต่อได้เลยครับ โพสต์ไหนที่ไม่ใช่โพสต์ที่เราเคยโพสต์ไว้ เราสามารถลบได้เลยครับ เสร็จแล้วเลื่อนขึ้นคลิกที่ดำเนินการต่อครับ คลิกหนึ่งครั้งที่ลบทั้งหมดครับ คลิกหนึ่งครั้งไปที่ฟีดข่าวครับ ไม่สามารถเข้าบัญชี Facebook ของเราได้ครับ แตะเพื่อลองใหม่ครับ เครื่องก็จะค้างอยู่อย่างนี้ครับ วิธีแก้ไขครับ ให้ออกจากระบบของ Facebook ทั้งในแอปและเว็บไซต์ครับ ใต้คลิปนี้เข้าไปในส่วนของความคิดเห็นครับ แล้วคลิกไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดไว้ครับ ที่หน้าศูนย์ช่วยเหลือของ Facebook ครับ คลิกลงไปที่ตัวหนังสือแถบสีฟ้าครับ กรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่ผูกกับบัญชี Facebook ที่เราต้องการกู้คืนครับ หรือถ้าจำเบอร์โทรไม่ได้ก็คลิกที่แถบสีฟ้าด้านล่าง เพื่อค้นหาบัญชีด้วยอีเมลหรือชื่อ แต่ในกรณีนี้จะใช้เบอร์โทรครับ เสร็จแล้วคลิกที่ค้นหาครับ คลิกเลือกบัญชีที่เราต้องการกู้คืนได้เลยครับ ระบบจะส่งรหัสมาตามเบอร์มือถือที่เรากรอกเมื่อสักครู่ครับ ถ้าเราต้องการทำวิธีนี้ให้เรากดดำเนินการต่อครับ แต่ถ้าต้องการวิธีอื่น ให้กดที่แถบสีขาวด้านล่างครับ กรณีนี้จะเลือกดำเนินการต่อครับ ป้อนรหัสหกหลัก ที่ระบบส่งมาให้เราได้เลยครับ เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อครับ สร้างรหัสผ่านใหม่ขึ้นมาครับ เมื่อเสร็จแล้วกดถัดไปครับ คลิกหนึ่งครั้งที่เริ่มต้นใช้งานครับ ระบบตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคล ความเชื่อมโยงเพื่อระบุตัวตนครับ คลิกหนึ่งครั้งที่ดำเนินการต่อครับ เลื่อนหน้าจอขึ้นครับ แล้วคลิกที่ดำเนินการต่อครับ เลื่อนหน้าจอขึ้นครับ แล้วคลิกที่ดำเนินการต่อครับ คลิกหนึ่งครั้งที่ลบทั้งหมดครับ คลิกหนึ่งครั้งไปที่ฟีดข่าวครับ เข้าสู่ระบบของ Facebook แล้วครับ ให้ตรวจสอบดูว่าใช่บัญชีที่เราต้องการกู้หรือไม่ ถ้าไม่ใช่บัญชี Facebook ที่เราต้องการกู้ ให้ออกจากระบบก่อนครับ คลิกเลือกบัญชีที่ต้องการกู้ครับ กรอกรหัสผ่านครับ เสร็จแล้วคลิกเข้าสู่ระบบครับ เรียบร้อยครับ เราสามารถกู้บัญชี Facebook ที่เราไม่สามารถเข้าใช้งานได้เรียบร้อยแล้วครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel ด้วยครับ บุญรักษาทุกท่าน สวัสดีครับ